Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดี เอฟ ซี ของพี่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีราชาขาสุ่มทุกท่านเนาะที่ชอบดูคลิปที่พี่สุ่ม ไอ ดี นะครับน้องๆวันนี้อยู่กับเว็บ Super-spin เนาะพี่ก็เคยมาสุ่มแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาย้ำอีกแล้วพี่ก็จะสมัครสมาชิกใหม่นะครับน้องๆเพราะว่าพี่จำมันเก่าไม่ได้นะครับ มากดสมัครให้น้องๆได้ดูกันเลยนะครับ คลิกไปที่สมัครสมาชิก พี่ก็สมัครใหม่เลยนะครับน้องๆก็ใส่ชื่อไปแล้วเนาะ เอ็น ที เอ็น เนาะแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อ่ายืนยัน เอ้ยใส่ผิด อ่ะกดสมัครสมาชิกนะครับน้องๆโอเค สมัครเรียบร้อยแล้ว ก็มาใส่อีกรอบนึง อ่ายืนยัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับน้องๆกดโอเค ไม่ต้องบันทึก พี่เข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับน้องๆขั้นตอนต่อไปก็คือเติมเงินเนาะมาคลิกไปที่เติมเงิน เอ่อมีสามช่องทางนะครับน้องๆแต่ก็คือเหลือช่องทางเดียวก็คือซองอั่งเปาอะไอซองของขวัญเนี่ยของ wallet อะคลิกไปเลย แล้วก็ดูวิธีการใช้งานตรงนี้นะครับน้องๆคือวิธีการเติมเงินอะสอนสำหรับใครที่แบบว่าหาซองอั่งเปาไม่เจอนะครับน้องๆตามนี้เลยเนาะขั้นตอนสุดท้ายคือนำลิงก์มาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกดเติมเงิน เอาเป็นว่าพี่ขอเติมเงินก่อนละกันนะครับน้องๆวันนี้ว่าจะเติมสัก สักสามร้อยไหม สองร้อยหรือสามร้อยดี เดี๋ยวขอดูเงินใน wallet พี่ก่อนนะครับน้องๆ ก็พี่ก็ไปเติมมาแล้วนะครับน้องสามร้อยบาทนะครับตอนแรกว่าจะเติมสองร้อยเนาะแล้วพี่เห็นเกมนี้นี่เกมเกมสุ่มเครดิตนะครับน้องลองคลิกไปดูก่อนนี่นะครับนี่วงล้อไม่เกลือแล้วดูน้อยๆสุดก็คือเท่าไหร่อ่ะ พันนึงมาที่น้อยสุดอะที่พี่ดูอะ แล้วคือสุ่มครั้งละสามร้อยนะครับน้องแต่คือเกลือสุดก็คือพันหนึ่งยังไงเราก็ได้กำไรนะครับน้องๆเจ็ดร้อยบาทเลยเนาะเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยเครดิตอะ ก็เหมือนเจ็ดร้อยบาทอยู่ดีอะเพราะว่าเราเติมแค่สามร้อยแล้วเราได้พันหนึ่งอะกำไรล้วนๆนะครับน้อง อันนี้ก็คือสองหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่นนะครับแล้วก็อันนี้สามพัน อันนี้ห้าพันอันนี้แปดพันนะครับน้องสุ่มเลยแล้วกัน ไป ยังไงแล้วก็ไม่เกลือนะครับน้องไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาอาจจะลุ้นว่าได้เยอะอ่าสามพันโอ้โห ตอนแรกคิดว่ากะได้พันนึงเลยนะที่ว่าเกลือเราได้สามพันแล้วเราเติมไปสามร้อยศูนย์เกินมาตัวนึงอ่ะน้องๆคิดดู ไป เราได้ point แล้วใช่ไหมครับน้องๆเราก็ไปตามล่า ไอ ดี กันได้เลยนะเอ๊ะ หรือวันนี้จะสุ่มเพชรแจกดีนะ เดี๋ยวพี่ขอสุ่มเพชรก่อนแล้วกันนะครับน้องๆค่อยไปสุ่ม ไอ ดีมาคลิกเลย สุ่มเพชรก่อนแล้วกัน ไอ ดี มันยังได้แค่คนเดียวไงแต่เพชรมันได้หลายคนไงไปกดเลยครั้งละยี่สิบห้านะครับน้องไป ไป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  โอ้โห ช่องมีตั้งเยอะตั้งแยะตกเครดิต ไม่เป็นไรนะครับน้องไป ชิวๆอะกดชิวๆไปเลย คลิกกันมือหงิกเลยนะครับน้องสามพันเครดิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับน้องโอ้โห คุ้มแล้วคุ้มแล้วสุ่มต่อสุ่มต่อไป ไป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  ไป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 โอ้เครดิตไม่เป็นไรไม่เสียใจไม่เสียใจ เราเอา point ฟรีมาสุ่มเนาะเราเติมไปสามร้อยเองยังไม่เข้าเนื้อเราเลยไป ขอเพชรนะขอเพชรนะได้มาใบเดียวเองขอเพชรหยุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค สวยอยู่สวยอยู่ ไป ขอสักสามพันเพชรได้ไหมโอ้โหเครดิต วันนี้จะถึงไหมเนี่ย ไป วันนี้เราจะถึงสักสามพันเพชรไปเนี่ยได้มาหนึ่งร้อยกว่าเพชรเองเนี่ย โอ้แรง ตะแคงตัวเลยเมื่อกี้เนี่ยลุ้นตัวโก่งเลย ไม่เป็นไรนะครับน้อง ไปต่อ หมุนยาวๆไปเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับน้องโอ้โหเครดิต เฮ้ยพี่จะไม่ตัดช่วงไหนที่มันเกลือพี่ก็ไม่ตัดออกนะพี่เอาลงแบบนี้เลยเนี่ยหมุนยาวๆอย่างนี้เลยเนี่ย ให้มันเห็นไปเลยว่าเกลือไม่เกลือนะครับน้อง โอ้ยเหี้ยเกือบได้สามพันเพชร สองพันหกอ่ะ ไม่เป็นไร ไป ขอเพชรบ้างเฮ้อะโอ้โหเฮ้ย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  พันห้าออกครับน้องๆ นอกจากได้เครดิตฟรียังได้เพชรฟรีอีกอะโอ้เกิน ไอ้เหี้ยอย่างคุ้มอ่ะ เอาหมุนต่อดิ หมุนต่อเลยแหละ ขออีกพันห้าดิขออีกพันห้า ขออีกพันห้าเลยอีกเลยอีกหน่อยโอ้โหไม่ใช่แล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ยหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองเพชร ไป เพราะว่าตอนแรกได้พันห้าและก็ได้อีกหนึ่งร้อยกว่าเพชรโอ้แรง จะหนึ่งร้อยเพชรก็ไม่ได้เอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดเลยกดเลย รีบนะครับ เพราะว่าเครดิตเรามีเยอะคลิปต้องยาวแน่โอ้โหเฮ้ยเอ้ยมันตกที่เดิมเลยเนี่ย อะไรวะ โอ้โหเฮ้ยเอ้ย ไป ขอเพชรบ้างเถอะ ขอเพชรหน่อย ขอเพชรหน่อยโอ้โหแรงอีก เมื่อกี้ตะโกนว่ามันเลยแบบตกใจกระโดดมาที่เครดิต โอ้โหอะไรวะ โอ้อ้าวอ้าวสวยสวยสวยเบรกโอ้ยกลัวไหลจะตายเอ้ยเอาว่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรสองใบแล้ว พันห้าใบหนึ่งแล้วสามใบแล้ววันเนี้ย สามใบแล้ววันเนี้ยโอ้ยเอ้ยเครดิต ไป ขอเพชรบ้างเถอะขอเพชรอีกขอเพชรอีก โอ้ยทำไมมันสะดุดอย่างวะตรงนี้มันสะดุดอะไรวะ สองพันหกเพชรเลยนะเว้ย ขอเถอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยดิ่งมาเครดิตเลยอะวงล้ออะ เข็มดิ่งดิ่งดิ่งมาเลยอะ ขอเพชรขอเพชรขอเธอเงียบเหงาเกินเงียบเหงาเกินเงียบเหงาอือหือแล้วทีนี้ไม่ไหลแล้วนะ ไอ้ทีนั้นละไหลมาหายเครดิตกันจังเลยโอ้อะไรวะ ไปไป เบาเบาเบาสวยโอ้แรง ไอ้เอ้ยไม่ได้ ไอ้สัตว์สามพันตอนนี้สองพันห้าแล้วเนี่ยโอ้โหกูสุ่มไปกี่ทีวะเนี่ย แม่งเอ้ยไป ไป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 โอ้ไอ้เหี้ย เหนื่อยว่ะ ลุ้นจนเหนื่อยอ่ะเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย ขอกินน้ำกัน อืม เอ้ย น้ำจะติดคอเลยเห็นตกเครดิต โอ้โหอะไรวะ พี่แนะนำนะครับน้องๆเติมสามร้อยบาทอะแล้วก็ไปปั๊มปั๊มเครดิตอะเพื่อที่จะมาสุ่มเพชรนะน้องๆอย่าเอาสามร้อยมาสุ่มเพชรเลยนะพี่บอกเลยว่าเจ๊งถ้าเอามาสุ่มเพชรเลยอะ เจ๊งนะครับแต่ถ้าเอาไปสุ่ม point ก่อนอะ เรายังเอา point ฟรีมาสุ่มเพื่อลุ้นบัตรเนาะ แต่ถ้าเราสุ่มเลยพี่บอกเลยว่าเจ๊งโอ้โห สวยพันห้า อะไรคิดว่าจะไหลมาตรงนี้นะ ห้าพันกว่าเนี่ย แต่พันห้าก็ก็คุ้มแล้วอะ บ้า พันห้าก็ถือว่าคุ้มแล้ว วันนี้ก็สามพันกว่าเพชรแล้วครับน้องๆโอ้โหไอ้เหี้ยไม่น่าโม้เยอะเลย เดี๋ยวมันรู้ มา เติมไปสามร้อยได้สามพันเพชรอะเอามาดิโอ้โห เบาๆนะใจเย็นนะเครดิตอะใจเย็นนะ มาอีกก็ไม่ไหวแล้วนะ ขอเพชรบ้างเหอะสลับกันไปบ้างเต้สลับกันไปบ้างสลับไปบ้างโอ้โหไม่สลับเลยอะ ถ้าคลิปพี่ประมาณชั่วโมงนึงน้องๆจะดูกันไหมเนี่ย <laughs> ขอเพชรโอ้กูว่าแล้วว่าทีช่องเพชรนั่นแรงมาเครดิตเชียช่องเครดิตแล้วไม่เคยแรงไปหาเพชรเลยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวขอหมุนอีกสักสิบทีแล้วกันนะครับน้องไปะ มันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยโอ้ หนึ่งล้านเพชรลอยไปต่อหน้าต่อตากูไอ้เหี้ย เอาใหม่ดิ แม่งเอ้ยมันจะออกอยู่แล้วนะ ไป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 โอ้โหเอ้ย ไม่ได้วะ ไป กี่ทีแล้วอะตอนแรกบอกแกสุ่มสิบทีอ่ะตีไปสองทีแล้ว โอ้ยเอ้ยสามที สามไปแล้วสามไปแล้ว สามไปแล้วโอ้โห สี่ทีอะ สี่ทีแล้วสี่ครั้งแล้วสี่ครั้งแล้วเหลือหกครั้งพอ
Nope.
อ้าวน้องๆน้องๆดูเอานะครับพี่สุ่มจนบัตรหมดเลยนะครับน้องสินค้าหมดแล้วปลดกลับมาสุ่มในวันพรุ่งนี้หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่สุ่มดึกด้วยก็ไม่รู้นะครับตอนนี้พี่สุ่มประมาณ เที่ยงคืนสิบนา สิบนาอ่าเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับน้องๆแล้วบัตรพันห้าออกมาเลยสองใบนะครับน้องร้อยเจ็ดสิบ อีกประมาณกี่ใบอะสี่ห้าใบเลยนะครับน้องโอ้โหสุ่มจนหมดเลยเอ้ย ส่วนมากไอ้พวกเว็บสุ่มเขาจะเติมบัตรประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะพี่ว่า ก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับน้องพี่แนะนำเลยนะครับว่าให้เติมสามร้อยนะครับแล้วก็ไปสุ่มเครดิตนะครับ แล้วมันก็จะได้เกลือๆเลยนะอย่างเกลือๆเลยก็ได้หนึ่งพันเครดิตมาแล้วน้องๆก็เอาหนึ่งพันเครดิตมาสุ่มเพชรนะครับหรือว่าไปสุ่ม ไอ ดี ก็ได้เนาะ สำหรับวันนี้พี่สุ่มเพชรนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบที่พี่ทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับเนาะสำหรับใครไม่มีทุนก็ไม่ต้องไปสุ่มตามพี่เนาะก็ดูคลิปพี่แล้วก็กดไลค์คลิปพี่ก็พอนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับน้องไปแล้วบ๊ายบาย